ยังไงครับยังไง
บอกกันทุกอาทิตย์บอกกันทุกสัปดาห์เรื่องของมิจฉาชีพอ่ะเดี๋ยวมาอีกสักหนึ่งเคส
ครับ
คนนี้นะคะเป็นสาวอบต.ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเธอก็ไปทำภารกิจเอาเงินเข้าไปปฏิบัติภารกิจได้เขาจะให้เงินคืนมาลง500ได้กำไร400มันก็น่าสนกำไรมันตั้งเกินเท่าตัวเกือบเท่าตัวขนาดนี้
ครับ อืม
ทีนี้ก็จากหลักร้อยไปเป็นหลักพันสุดท้ายสูญเงินไป หลักหมื่นค่ะ มาดูเรื่องของผู้เสียหายคนนี้นะคะคือนางสาววิยาภาอายุ 28 ปีเป็นเจ้าหน้าที่อบต.ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็เก็บเงินเก็บหอมรอมริบมาแล้วก็เดี๋ยวทุกวันนี้เนาะรายได้ทางเดียวมันไม่พอมันต้องหารายได้เสริมเธอก็ไปตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพในช่วงเวลาแค่4วันเสียเงินไป
ครับ อืม
30,000 บาทเพราะมีผู้ชายที่เธอไม่รู้จักทักมาตีสนิทชักชวนให้ร่วมกิจกรรมรีวิวสินค้าค่ะถ้ารีวิวครบตามจำนวนจะได้ค่าคอมมิชชั่นแต่ว่าก่อนจะเริ่มกิจกรรมเนี่ยต้องโอนเงินเข้าไปก่อน
ครับ
เคยนำเสนอนะคะอะไรที่บอกว่าต้องใช้เงินเรายื่นเข้าไปก่อนเนี่ย
อย่า
เอาเป็นว่าเรารู้สึกเลยว่า ทำไมฉันถึงต้องเสียเงินก้อนนี้ล่ะ ในเมื่อฉันก็ไปลงแรงนะ
อา
ฉันเนี่ยควรจะได้เงินหรือเปล่าอะแต่ไม่เป็นไรมาดูว่าเธอโดนในรูปแบบไหนนะคะ
ครับ
ครั้งแรกเริ่มจาก500 บาททำไปทำไปรีวิวตามจำนวนได้กำไรมา400 บาท
ได้จริง
ได้จริงเกือบเท่าที่เงินลงทุนมันก็น่าสนใจ
โอ้โฮมันก็จะคึกจะคักแล้วทีเนี้ย
ต่อมาก็คล้ายๆเดิมค่ะลงเงินเข้าไปกดรีวิวครบตามจำนวนแอปก็จะส่งเงินกลับมา
ครับ
ทำมากได้มากทำแล้วได้จริงเอามันได้จริงก็เริ่มลงทุนนะคะจากหลักร้อยขยับเป็นหลักพันแล้วก็ขยับไปหลักหมื่นตอนแรกตั้งธงว่าทั้งหมดทั้งมวลยังไงฉันก็ไม่ลงทุนเกิน 25,000 บาทหรอก
บอกตัวเองไว้แล้ว
ทีนี้มิจฉาชีพเริ่มเห็นว่าอุ๊ยเขามีธงในใจเขาเริ่มลังเลในการจะลงทุนทีนี้ก็เลยวางเหยื่อล่อเสนอตัวบอกว่า
อืมๆๆๆๆๆๆ
เดี๋ยวจะออกเงินให้ส่วนหนึ่งก่อนนะ 12,000 บาท
อา
ค่อยๆมาสมทบก็ได้ ตัวเลขมันอาจจะเยอะเนาะ
หมายถึงมิจฉาชีพจะออกเงินให้ก่อน
ออกเงินให้ก่อน
อ้อ
12,000 บาท
Advance
แล้วก็บอกให้เธอค่อยๆสมทบสมทบไปเรื่อยๆจนครบวงเงิน
ครับ
เงื่อนไขคราวนี้บอกว่าต้องให้รีวิวสินค้าคือ70ตัว70รายการถึงจะได้ค่าตอบแทนทีนี้เธอทำไปครึ่งทางเราก็โหมันก็เยอะเนาะ70ทำไปครึ่งทางสอบถามหน่อยว่ามันจะสามารถถอนเงินได้ไหมฉันเหนื่อยละไปถึง70อะไม่ไหวจริงๆอยากจะถอนเงินระบบแจ้งว่าถ้าจะถอนเงินโอนเพิ่มมาอีก
ครับ
90,000 บาท คราวนี้เลข 90,000 เนี่ยมันแปลกประหลาดมันเยอะมันเลขใหญ่เกินไปละเธอก็เลยรู้สึกว่า ไม่ปกติ
อืม
เหมือนจะถูกหลอกเหมือนจะถูกมิจฉาชีพเล่นงานเขาแล้วก็เลยปิดการรีวิวปิดแอปทั้งหมดฟังเสียงหน่อยค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่ไว้ใจและเชื่อใจถึงตัดสินใจไปเล่นอย่างเงี้ยพี่
ก็คือเหมือนรอบหนึ่งรอบสองอะค่ะเหมือนมันได้ปกติ
เท่าไหร่
มันได้ค่าคอมมาเกือบประมาณ3,000กว่าบาทอะค่ะ
อืมก็คือยังได้อยู่
ใช่ค่ะ ยังได้อยู่อะค่ะแล้วก็เหมือนมีความเชื่อใจอะไรสักอย่างไม่รู้อะค่ะว่าเออเขาไม่ได้มาหลอกอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขาลงทุนให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครั้งแรกที่เขาออกให้เราก่อน200นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 200 แล้วทีเนี้ยครั้งที่สามเขาก็ช่วยออกเหมือนกันค่ะ 12,000
เราก็เลยเชื่อใจ ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะมันก็คือแบบเออเขาออก12,000ทีเนี้ยเราก็หาแค่ส่วนต่างเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยเชื่อใจทีเนี้ยพอไปถึงประมาณด่าน47 40กว่าค่ะมันต้องหาเงินอีก90,000กว่าบาทหนูก็เลยหยุด
เนี่ยพอเห็นลู่ทางมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยปกติก็เลยหยุดนะคะแต่ว่านั่นแหละเงินมันก็ค้างอยู่ในระบบที่ว่าไปแล้วก็คือถูกหลอกไปประมาณนึงมันมีหลากหลายรูปแบบนะคุณผู้ชมมีทั้งแบบหลอกสมัครงานนะ
อาๆครับ
บอกว่า ถ้ามาสมัครงานกับเราเนี่ยมันจะได้รายได้แบบนี้โบนัสแบบนี้แต่ว่ามันมีค่าที่ต้องวางไว้ก่อนเป็นประกันในการสมัครงาน
ครับ
ก็มีพอหลอกให้ทำงานไปก็จะบอกว่าคุณไม่ผ่านโปร
ครับ ครับ
แล้วเงินประกันล่ะก็คุณไม่ผ่านโปรไงได้ทั้งเราเนี่ยที่เป็นคนทำงานใช้แรงงานไปแล้วแล้วก็ได้เงินประกันของเราไปด้วยอะไรที่บอกว่ามีการให้ผลกำไรตอบแทนที่มันมากเกินปกติเอาจริงๆเกิน
อืม
3% 5% นี่ก็เรียกว่าเกินปกติแล้วนะคะก็ให้ระวังไว้ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะมิจฉาชีพเหมือนกันผู้เสียหายเนี่ยเขามีการนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.นางรองค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนที่นำเรื่องราวมาเตือนทุกคนก็คือไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อฟังดูอ่ะเหมือนเคยได้ยินเรื่องของการจ่ายเงินก่อนทำกิจกรรมให้เสร็จถึงจะได้คอมมิชชั่นแต่ก็ยังคงมีคนตกเป็นเหยื่อเรื่อยๆเพราะว่ารูปลักษณ์ของแอปมันก็น่าเชื่อถือมันเป็นเรื่องเป็นราวดูเป็นแบบเป็นไปได้นะคะ
ช่วยลงทุนอีกดูเป็นมิตรเลย ดูว่าแบบโอ้โฮมีความปรารถนาดีขั้นสูงสุด
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ